เรามาเจอประตูที่สาม ประตูเลยนะเฮ้ยประตู ที่สามประตูเลยครับ ประตูเล็กครับ ให้ท่านเศรษฐีเข้าได้ไหมครับ ไม่ได้ พ่อแก่ครับเขาไม่ยอมให้เข้าต้องทำยังไงครับ
รู้จัก Limbo Rock ไหมคะ
ให้เต้นลิมโบ้ล็อกล่อไป พ่อแก่ไหมพ่อแก่ไหมพ่อแก่ช่วย ดูนี่สบายอย่าฝืนนะเฮ้ยอย่าฝืนอย่าเตี้ยนะ เทตัวแต่ละนะแต่ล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 ะแต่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  แต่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  แต่ พอใจครับ พอใจครับพอ